ไปดูเรื่องของการพัฒนาองค์ความรู้ของผู้ประกอบการสินค้า OTOP ในแต่ละจังหวัดกันบ้างนะคะ ในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ค่ะ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่ ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพ เครือข่ายองค์ความรู้ สนับสนุนผู้ประกอบการ OTOP ค่ะ นางสาวนิติยาพงพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดแพร่ ซึ่งกรมการพัฒนาชุมชนส่งเสริมให้เป็นศูนย์กลางในการให้ความช่วยเหลือ และสนับสนุนการพัฒนาขีดความสามารถของผู้ผลิต ผู้ประกอบการ OTOP ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 14 ธันวาคม ที่โรงแรมแพร่นครา อำเภอเมืองแพร่ กลุ่มเป้าหมาย ประกอบด้วยกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO จังหวัด และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนรวมทั้งหมด 60 คนค่ะ
โดยการจัดครั้งนี้ก็มุ่งหวังว่าผลิตภัณฑ์ OTOP จะได้รับการพัฒนาโดยคณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดแพร่จำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ ให้เป็นผลิตภัณฑ์ OTOP ที่มีคุณภาพมาตรฐานและโอกาสทางการตลาด เข้าร่วมการประกวดผลงานของเครือข่ายองค์ความรู้จังหวัดดีเด่น ในปี 2566 และที่สำคัญผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
สินค้า OTOP ของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดในประเทศไทยนี่ดีอยู่แล้วนะคะ มีคุณภาพด้วยถึงได้รับการการันตีว่าเป็นสินค้า OTOP แต่ว่าการเข้าไปอบรมเพิ่มพูนความรู้เป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้ผลิตรวมถึงสินค้า OTOP ให้ดียิ่งขึ้นไปนั่นเอง
ใช่